คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กองงานเซียน ผู้อาวุโส ท่านสบายดีหรือไม่ขอรับ บุรุษอัปลักษณ์มองดูหานลี่ถือแผ่นหยกสองแผ่นนิ่งค้างอย่างเมื่อลอยอยู่เช่นนั้น เมื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้วก็ยังคงเมื่อลอยตกอยู่ในภวังค์ บุรุษอัปลักษณ์จึงอดร้องเรียกออกมาไม่ได้ แผ่นหยกทั้งสองนี้ต้องใช้ศิลาวิญญาณเท่าใด หานลี่เอ่ยถามหลังจากฟื้นคืนสติกลับมาแล้ว บุรุษอัปลักษณ์แจ้งราคาหนึ่งซึ่งไม่แพงนักออกมา หานลี่จึงจ่ายศิลาวิญญาณไปตามจำนวนนั้น จากนั้นหานลี่ก็พลิกมือหยิบศิลาวิญญาณจำนวนหนึ่งออกมาวางลงบนชั้นวางของ เมื่อครู่นี้เจ้าบอกว่าตระกูลของเจ้าทำการค้าเรื่องแผ่นหยกแผนที่มาหลายชั่วอายุคนแล้ว ถ้าเช่นนั้นเจ้าน่าจะล่วงรู้เกี่ยวกับแผ่นดินหวงหลานเป็นอย่างดีกระมังข้ามีข้อสงสัยบางอย่างที่ต้องการขอคำแนะนำ หากคำตอบของเจ้าทำให้ข้าพอใจได้ศิลาวิญญาณเหล่านี้จะเป็นของเจ้าทั้งหมด หากผู้อาวุโสมีข้อสงสัยใดโปรดสอบถามมาได้เลย ผู้เยาว์จะบอกท่านทุกอย่างที่ข้ารู้อย่างแน่นอนขอรับ บุรุษอัปลักษณ์จ้องมองศิลาวิญญาณระดับสูงด้วยสายตาค่อนข้างละโมบอยู่บ้าง ก่อนเอ่ยขึ้นพร้อมกับตบหน้าอกของตนเอง หากข้าต้องการเดินทางข้ามแผ่นดินหวงหลานโดยเริ่มต้นจากเมืองหลินไห่แห่งนี้ไม่รู้ว่ามีวิธีใดที่ปลอดภัยบ้าง อย่างเช่นเขตอาคมเคลื่อนย้ายเป็นต้น หานลี่เอ่ยถามอย่างเนิบช้า ดูเหมือนผู้อาวุโสจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่นดินหวงหลานน้อยยิ่งนัก ในระหว่างแผ่นดินต่างๆในแถบนี้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า แม้จะมีเมืองอยู่บ้าง แต่เมืองเหล่านั้นต่างก็มีประชากรเบาบางและแห้งแล้งอย่างยิ่งดังนั้นจึงมีเมืองน้อยยิ่งกว่าน้อยที่จะมีเขตอาคมเคลื่อนย้าย เมืองชายแดนเล็กๆเช่นเมืองหลินไห่ก็ยิ่งไม่สามารถมีได้ ดังนั้นหากต้องการไปสถานที่อื่นทำได้เพียงต้องบินไปที่นั่นโดยตรงเท่านั้นขอรับ บุรุษอัปลักษณ์เกาศีรษะขณะเอ่ยตอบ เมื่อได้ยินดังนี้หานลี่ก็ขมวดคิ้ว จริงสิ ก็ไม่ใช่ว่าท่านต้องบินไปตลอดการเดินทางนะขอรับแม้ในเมืองหลินไห่จะไม่มีเขตอาคมเคลื่อนย้ายก็จริง แต่หาก็เดินทางไปถึงใจกลางแผ่นดินหวงหลานแล้วล่ะก็ที่นั่นเจริญรุ่งเรืองกว่าที่นี่มากมายนัก ในบรรดาเมืองเหล่านั้นก็มีกองกำลังบางส่วนที่จัดตั้งคเตาเคลื่อนเคลื่อนไว้ในเมือง แต่ได้ยินว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากขอรับ เมื่อเห็นหานลี่ขมวดคิ้ว บุรุษอัปลักษณ์พลันนึกถึงเรื่องใดขึ้นมาได้ จึงรีบกล่าวต่อไปอย่างรวดเร็ว เจ้ารู้หรือไม่ว่าเมืองใดมีเขตอาคมเคลื่อนย้ายบ้าง หานลี่พยักหน้าอย่างครุ่นคิด จากนั้นจึงเอ่ยถามอีกครั้ง เมืองที่มีคตาคมเคลื่อนย้ายหายนั้นได้ถูกทำเครื่องหมายเอาไว้แล้วบนแผนที่ของแผ่นดินหวงหลานอันเมื่อคอรู่นี้ผู้อาวุโสอาจไม่ได้สังเกตเห็นนั่นก็คือเครื่องหมายที่คล้ายวังวนสีขาวเหล่านี้ขอรับบุรุษอัปลักษณ์เอ่ยตอบอย่างยิ้มแย้ม หานลี่นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงแผ่ปราณรับรู้เข้าไปในแผ่นหยกสีเหลืองอีกครั้งในไม่ช้าก็พบว่ามีเมืองบางแห่งในภาคกลางและภาคตะวันออกของแผ่นดินหวงหลานที่มีลวดลายวังวนสีขาวเล็กจิ๋วราวกับยุงอยู่บนนั้น ที่แท้เป็นเช่นนี้หานลี่ถอนปราณรับรู้กลับมาพร้อมกับพยักหน้า มีเมืองที่อยู่ถัดไปอยู่หลายแห่งที่มีเครื่องหมายดังกล่าวขอเพียงตนเองบินไปถึงพื้นที่ภาคกลางของแผ่นดินหวงหลานได้การเดินทางขั้นต่อไปก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงภัยแล้ว ผู้อาวุโสหรือว่าท่านวางแผนจะเดินทางข้ามแผ่นดินหวงหลานจริงๆขอรับบุรุษอัปลักษณ์เอ่ยถามขึ้นอย่างค่อนข้างลังเลใจเล็กน้อย หานลี่ครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนพยักหน้ายอมรับ ไม่ขอปิดบังผู้อาวุโสตลอดเส้นทางนี้มีอันตรายอยู่มากมายหากท่านเดินทางเพียงลำพังอุปสรรคทางธรรมชาติบางแห่งอาจจะยากเกินกว่าจะข้ามผ่านไปได้ตามความเห็นของผู้เยาว์ผู้อาวุโสอาจไปที่กองงานเซียนในเมืองเพื่อดูลาดเลาสักหน่อยก่อนก็ได้ขอรับบุรุษอัปลักษณ์มีท่าทางตกตะลึงรีบเอ่ยเสนอ เอาล่ะขอบใจเจ้ามากที่ไขข้อสงสัยของข้าศิลาวิญญาณเหล่านี้ขอมอบให้เจ้าหลังจากได้ยินดังนี้หานลี่จึงพยักหน้าด้วยสีหน้าครุ่นคิดลึกซึ้ง แม้หานลี่จะรู้ว่าหลังจากออกจากน่านน้ำทะเลวายุทมินมาแล้วตนเองคงต้องติดต่อเกี่ยวข้องกับตำหนักเซียนในไม่ช้าแต่คิดไม่ถึงว่าเพิ่งมาถึงแผ่นดินหวงหลานก็ต้องติดต่อกับตำหนักเซียนในทันที สิ่งที่เรียกว่ากองงานเซียนนี้ตอนที่อยู่ในเมืองวายุทมินนั้นหานลี่ก็พอรับรู้มาบ้างกล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่ตำหนักเซียนสร้างขึ้นตามเมืองต่างๆทั่วแผ่นดินเพื่อกระทำภารกิจต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายจากตำหนักเซียนทั้งยังสามารถออกภารกิจของตัวเองได้อีกด้วย ความหมายของอีกฝ่ายนั้นชัดเจนอย่างยิ่งหากคิดเดินทางข้ามแผ่นดินด้วยพลังบำเพ็ญเพียรระดับผสานอินทรีย์นั้นย่อมมีอันตรายไม่น้อยดังนั้นการมองหาภารกิจที่มีเพื่อนร่วมทีมเดินทางไปด้วยกันยังพออุ่นใจได้มากกว่า ด้วยระดับพลังบำเพ็ญเพียรในตอนนี้ของหานลี่หากต้องการเดินทางข้ามแผ่นดินจริงๆก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ประการแรกตนเองนั้นเป็นคนแปลกหน้าและไม่คุ้นเคยกับสถานที่ประการที่สองสมบัติวิเศษต่างๆบนร่างของตนเองนั้นล้วนสูญหายไปไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด ดังนั้นแน่นอนว่าวิธีการดังกล่าวย่อมน่าจะวางใจได้มากกว่า ขณะที่ความคิดหมุนวนอยู่ในใจหานลี่ก็พยักหน้าให้บุรุษอัปลักษณ์เล็กน้อยจากนั้นจึงหันหลังกลับแล้วเดินออกจากร้านไป ภายในเมืองหลินไห่ไม่ได้มีข้อห้ามในการเหาะเหินเดินอากาศแต่อย่างใดหานลี่จึงบินไปมุ่งหน้าไปตามถนนสายหลักในเมืองสักระยะหนึ่งจากนั้นอาคารสีทองหลังหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของหานลี่ ตัวอาคารสร้างขึ้นบนเนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่งอาคารทั้งหลังเปล่งประกายสีทองสุกปลั่งราวกับสร้างมาจากทองคำบริสุทธิ์ก็ไม่ปานแต่สิ่งที่สะดุดตามากที่สุดก็คือรูปมังกรทองยักษ์ที่กำลังเงยศีรษะขึ้นสู่ท้องฟ้าและกำลังอ้าปากร้องคำรามออกมาซึ่งแกะสลักไว้บนหลังคาของอาคารสีทองหลังนั้น มังกรทองตัวนั้นให้ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสง่างามน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมองดูครั้งแรกอาคารสีทองหลังนั้นดูแล้วมีส่วนคล้ายกับพระราชวังในแดนมนุษย์อยู่หลายส่วนผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาในบริเวณนั้นต่างมองมายังที่แห่งนี้ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพเทิดทูนอย่างจริงใจ เหนือประตูพระราชวังสีทองแห่งนั้นมีแผ่นป้ายที่เขียนด้วยอักษรจ้นโบราณขนาดใหญ่ไว้สองตัวว่ากองงานเซียน หานลี่หยุดยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูครู่หนึ่งจากนั้นจึงยกเท้าก้าวเข้าไปในห้องโถง สิ่งแรกที่เข้ามาในครรลองสายตาของหานลี่ก็คือห้องโถงที่กว้างขวางโอโถงเป็นอย่างยิ่งห้องโถงนี้มีพื้นที่อย่างน้อยพันกว่าจ้างภายในมีคนเคลื่อนไหวอยู่มากมายหนาแน่นทั้งหมดล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่มีการแต่งกายแตกต่างกัน เมื่อมองอย่างผิวเผินในครั้งแรกส่วนใหญ่จะเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับกลางและระดับต่ำที่มีพลังบำเพ็ญเพียรอยู่ต่ำกว่าระดับเทพแปลงส่วนผู้บำเพ็ญเซียนระดับหลอมสุญญตาขึ้นไปกลับแทบจะมองไม่เห็น ทางด้านซ้ายมือของห้องโถงเป็นร้านค้าขนาดใหญ่ร้านหนึ่งซึ่งจัดวางโอสถปราณอาวุธเวทสมุนไพรและวัตถุดิบวิญญาณอื่นๆเมื่อมองดูครั้งแรกโอสถปราณอาวุธเวทและสินค้าอื่นๆของที่นี่กลับมีคุณภาพค่อนข้างดีกว่าร้านค้าภายในเมืองสิ่งนี้จึงดึงดูดใจผู้บำเพ็ญเซียนจำนวนไม่น้อยให้แวะเวียนมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ส่วนทางด้านขวามือของห้องโถงมีโต๊ะศิลายาวตัวหนึ่งตั้งอยู่ข้างประตูดูแล้วคล้ายกับเป็นร้านรับซื้อสิ่งของมองเห็นผู้บำเพ็ญเซียนมากมายกำลังยืนต่อแถวอยู่ที่นี่เพื่อขายวัตถุต่างๆที่อยู่ในมือของตนเองออกไป ผู้ที่ดูแลห้องโถงและร้านค้าเหล่านี้ล้วนเป็นผู้บำเพ็ญเซียนในชุดสีทองจำนวนหนึ่งอาภรณ์สีทองที่สวมใส่ล้วนปักลายมะกลายทวงเหมือนกันหมดทุกคนผู้ที่มีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงสุดคือผู้บำเพ็ญเซียนระดับหลอมสุญญตาผู้หนึ่งซึ่งกำลังหลับตาทำสมาธิอยู่ในส่วนลึกสุดของห้องโถง ห้องโถงทั้งหมดดูแล้วราวกับเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเมื่อเทียบกับด้านนอกห้องโถงแล้วดูคึกคักมีชีวิตชีวามากนัก ผนังศิลาหยกเขียวแผ่นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางห้องโถงบางครั้งก็มีประกายแสงสีทองเจือจางสลับกับตัวอักษรแถวเล็กๆปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวดูแล้วเป็นการกล่าวถึงภารกิจและรางวัลต่างๆผู้บำเพ็ญเซียนจำนวนมากต่างมารวมตัวกันอยู่รอบผนังศิลาเพื่อเฝ้ารอดูภารกิจบนผนังบางครั้งผู้บำเพ็ญเซียนบางคนก็มีการกระซิบกระซาบหารือกับสหายด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราวกับกำลังพิจารณาว่าภารกิจเหล่านี้ควรค่าแก่การรับหรือไม่ หานลี่สำรวจมองร้านค้าทั้งสองด้านทางซ้ายและขวาครู่หนึ่งจากนั้นจึงไม่สนใจร้านค้าเหล่านั้นพลางเดินตรงไปที่ผนังศิลาตรงกลางห้องโถงหานลี่ยืนปะปนอยู่ในฝูงชนขณะเงยศีรษะมองขึ้นไปบนผนังศิลา บนผนังศิลาแสดงรายการภารกิจไว้มากมายมีการนำเสนอสลับกันอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเนื้อหาของภารกิจก็มีหลากหลายแตกต่างกันไป อย่างไรก็ตามมีบางภารกิจที่อยู่ด้านบนสุดของผนังศิลาที่ใช้ตัวอักษรสีทองเล็กๆแสดงเอาไว้และไม่เลือนหายไปในขณะที่ภารกิจอื่นๆจะเป็นตัวอักษรสีขาวขนาดเล็กซึ่งจะเลือนหายไปและปรากฏขึ้นอีกครั้งสลับกันไป หานลี่ฟังการสนทนาของผู้คนรอบข้างอยู่ครู่หนึ่งจึงเข้าใจในที่สุด ภารกิจที่เป็นตัวอักษรสีทองเหล่านั้นที่แท้เป็นภารกิจที่ออกโดยตำหนักเซียน ส่วนตัวอักษรสีขาวขนาดเล็กที่อยู่ด้านล่างลงมาเป็นภารกิจที่ออกโดยผู้บำเพ็ญเซียนทั่วไป เมื่อเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วหานลี่ก็สงบใจลงพลางใช้สายตากวาดมองภารกิจต่างๆไปทีละรายการ แน่นอนว่าบนผนังศิลาย่อมมีภารกิจรับสมัครเพื่อนร่วมเดินทางอย่างเร่งรีบซึ่งมีจำนวนไม่น้อยบ้างก็รับสมัครเพื่อนร่วมเดินทางเพียงอย่างเดียวบ้างก็เป็นภารกิจเดินทางคุ้มกันไปยังเมืองอื่น ภารกิจเหล่านี้มีข้อกำหนดเรื่องระดับการบำเพ็ญเพียรที่แตกต่างกันแต่โดยทั่วไปแล้วหากเป็นภารกิจที่มีระยะทางไกลนั้นจำเป็นต้องเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับเทพแปลงหรือแม้แต่ระดับหลอมสุญญตาขึ้นไปแต่นี่ก็เป็นเรื่องปกตินอกจากพื้นที่ส่วนน้อยบางแห่งในแผ่นดินหวงหลานแล้วพื้นที่อื่นๆส่วนใหญ่ล้วนมีอันตรายแฝงอยู่รอบด้าน อีกทั้งยังมีพื้นที่อันตรายรกร้างไร้ผู้คนตามเส้นทางระหว่างเมืองต่างๆหลายแห่งที่ทอดยาวไปไกลนับแสนลี้หากระดับการบำเพ็ญเพียรไม่แข็งแกร่งเพียงพอหากคิดเดินทางข้ามพื้นที่เหล่านั้นไปก็จะเป็นการวอนหาที่ตายโดยใช่เหตุ ตอนที่ออกจากร้านของบุรุษอัปลักษณ์หานลี่ก็ได้กำหนดจุดหมายปลายทางต่อไปของตนเองไว้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเมืองที่มีชื่อว่าเมืองหมิงชิวซึ่งอยู่ใกล้กับใจกลางแผ่นดินหวงหลานที่นั่นอยู่ใกล้กับเมืองหลินไห่มากที่สุดทั้งยังมีเขตอาคมเคลื่อนย้ายอยู่ที่นั่นด้วย สายตาของหานลี่กวาดมองรายการภารกิจไล่ไปทีละรายการจากนั้นหานลี่ก็จับจ้องไปที่ภารกิจสามรายอย่างรวดเร็ว ภารกิจหนึ่งเพียงรับสมัครผู้บำเพ็ญเซียนให้ร่วมเดินทางไปด้วยกันอีกภารกิจหนึ่งคือการคุ้มกันกองคาราวานและภารกิจสุดท้ายก็เป็นภารกิจคุ้มกันเช่นกันแต่เป็นการคุ้มกันทรัพย์สินส่วนตัวบางอย่าง ข้าต้องการรับภารกิจหมายเลขสองร้อยห้าสิบสองหานลี่เดินไปข้างผนังศิลาจากนั้นจึงเอ่ยกับบุรุษวัยกลางคนในชุดทองที่นั่งอยู่ที่นั่น นี่คือภารกิจคุ้มกันกองคาราวาน ส่วนอีกสองภารกิจนั้นเนื่องจากวันออกเดินทางเร็วเกินไปมีเพียงภารกิจนี้เท่านั้นที่จะออกเดินทางในอีกสามวันข้างหน้า นำป้ายเซียนออกมาบุรุษวัยกลางคนในชุดทองพลิกมือหยิบแผ่นหยกที่มีหน้าตาคล้ายกับหนังสือเล่มหนึ่งออกมาจากนั้นจึงกล่าวโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ป้ายเซียนหานลี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็เข้าใจในทันทีว่าของสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งของที่คล้ายกับป้ายประจำตัวที่ใช้ในการรับภารกิจ เป็นอันใดหรือเจ้ายังไม่เคยได้รับป้ายเซียนมาก่อนเห็นห้องนั้นหรือไม่เจ้าไปรับป้ายเซียนจากที่นั่นบุรุษในชุดทองขมวดคิ้วแต่ยังคงชี้นิ้วไปที่ห้องที่มีประตูสีเขียวห้องหนึ่งที่อยู่ในส่วนลึกสุดของห้องโถง หานลี่กล่าวขอบคุณคำหนึ่งจากนั้นจึงเดินไปที่ห้องนั้นทันที หน้าตาของหานลี่ในตอนนี้เป็นรูปโฉมที่ปลอมแปลงขึ้นมาก็ได้แต่หวังว่าตนเองจะไม่ถูกจับได้ ในเวลานี้หานลี่ถูกหอสิบทิศออกประกาศจับดังนั้นหานลี่จึงไม่ต้องการเปิดเผยรูปลักษณ์ที่แท้จริงของตนเองกับขุมกำลังทรงอำนาจและอิทธิพลเช่นตำหนักเซียนที่มีสาขาย่อยแผ่กระจายไปทั่วทั้งดินแดนเซียนเป่ยหาน หานลี่เดินไปถึงหน้าประตูสีเขียวพลางสูดหายใจเบาๆคราหนึ่งก่อนเคาะประตู ได้ยินเสียงดังเอียดจากนั้นประตูก็เปิดออกมาเองข้างในเป็นห้องที่ไม่ใหญ่นักมีบุรุษชราสวมเสื้อคลุมสีทองผู้หนึ่งนั่งอยู่ที่แท้เป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับผสานอินทรีย์ผู้หนึ่ง เมื่อเห็นดังนี้หานลี่ก็รู้สึกเบาใจด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรและปราณรับรู้ของอีกฝ่ายการที่จะถูกค้นพบว่ารูปลักษณ์ของตนเองได้ผ่านการแปลงโฉมมาคงมีความเป็นไปได้น้อยมาก สหายนักพรตคงมาจัดการเรื่องป้ายเซียนกระมังมาทางนี้เถอะบุรุษชราในชุดคลุมสีทองกวักมือมาทางหานลี่ หานลี่ประสานมือคำนับอีกฝ่ายจากนั้นจึงเดินเข้าไปหาบุรุษชราผู้นั้น บุรุษชราพลิกมืออย่างรวดเร็วหยิบหนังสือและพู่กันสีเงินด้ามใหญ่ออกมาจากนั้นจึงเอ่ยถามหานลี่บอกชื่อแซ่และถิ่นกำเนิดของท่านมา หลิวซือกำเนิดในน่านน้ำทะเลวายุทมิน บุรุษชราพยักหน้าพู่กันสีเงินในมือก็ขีดเขียนลงบนหนังสือหยกสองสามครั้งจากนั้นจึงพลิกมือหยิบป้ายทองชิ้นหนึ่งออกมาเขย่าเล็กน้อย ประกายแสงสีทองสายหนึ่งพุ่งออกมาจากป้ายนั้นเข้าครอบคลุมร่างของหานลี่เอาไว้ หานลี่รู้สึกตึงเครียดในใจแต่บนใบหน้ายังคงมีสีหน้าสงบเยือกเย็น ประกายแสงสีทองสั่นกระพริบครู่หนึ่งจากนั้นบนป้ายก็ปรากฏภาพของหานลี่ในรูปลักษณ์ตอนนี้ปรากฏขึ้นมา พู่กันสีเงินในมือของบุรุษชราโบกสะบัดอยู่บนป้ายสองครั้งประกายแสงสีทองบนป้ายพลันสว่างขึ้นวูบหนึ่งจากนั้นก็เลือนหายไป ใช้ได้แล้วป้ายเซียนนี้เป็นสิ่งของยืนตัวตะนวนของท่านในการรับภารกิจและของรางวัลกับกองงานเซียนทุกแห่งต่อไปในภายหน้าอย่าลืมเก็บไว้ให้ดีบุรุษชราในชุดคลุมสีทองโยนป้ายทองมาให้หานลี่พร้อมทั้งเอ่ยเตือนออกมา หานลี่ยื่นมือออกไปรับป้ายมาด้วยสีหน้าค่อนข้างประหลาดใจเล็กน้อย ประกายแสงสีทองเมื่อครู่นี้ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้สำหรับการตรวจสอบแต่อย่างใดเพียงบันทึกภาพของตนเองลงไปเท่านั้นดูเหมือนว่าการยืนยันตัวตนและการทำป้ายนั้นจะละหลวมเกินไปแล้วหรือว่าหน้ากากของพันธมิตรนิจังจะมีประสิทธิภาพพิเศษในการปกปิดตัวตนจากการตรวจสอบของตำหนักเซียน ข้อมูลของสหายนักพรตทุกท่านพวกเราตำหนักเซียนไม่มีเจตนาที่อยากล่วงรู้มากเกินไปทั้งยังไม่ต้องการมาแยกแยะข้อเท็จจริงอีกด้วยบุรุษชราในชุดคลุมสีทองพลันขยิบตาเล็กน้อยจากนั้นจึงเอ่ยขึ้นอย่างแฝงใน หานลี่เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าให้บุรุษชราแล้วหันหลังเดินออกไป เมื่อมองดูฝูงชนที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าหานลี่ก็บังเกิดความเข้าใจบางอย่างขึ้นมาเกรงว่าเป็นเพราะป้ายเซียนนี้ดำเนินการได้อย่างละหลวมมากเช่นนี้จึงดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เมื่อมีป้ายเซียนแล้วหานลี่จึงรับภารกิจนี้ได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่บุรุษวัยกลางคนในชุดสีทองโบกมือร่ายเวทเล็กน้อยประกายแสงสีทองเปล่งแสงกระพริบบนป้ายเซียนของหานลี่ก็ปรากฏข้อมูลแถวหนึ่งขึ้นมาโดยให้หานลี่เดินทางไปที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งภายในเมืองน่าจะเป็นการไปพบกับผู้ออกภารกิจผู้นั้น หานลี่ไม่ได้อยู่ที่กองงานเซียนนานนักหลังจากเดินออกมาแล้วก็แผ่ปราณรับรู้ออกไปเมื่อระบุทิศทางและตำแหน่งได้แล้วหานลี่ก็กลายร่างเป็นลำแสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกไปยังที่ห่างไกลในทันที จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด